ต่อการกระทําความผิดทั้งเป็นการทุจริตเชิงนโย,ยบายนะครับทั้งผิดพราบาวินัยการเงินก,นกนลางผิดทั้งพราบาเงินตราแต่เขาก็ยืนยันจะทําให้จนได้นะครับผมเรียนทุนส่วนได้ไงเขาจนกระดานแล้วเขาแก้ปัญหาเศรษฐกิจกไม่ได้สภาพว่าเศรษฐกิจเป็นไงฮะทักสินคิดเพื่อไทยทำเลือกเศรษฐาได้เป็นเสรษฐรนะครับปิดสวิตสามปปิดสวิตสวคนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอ่าไปพร้มพรอมๆกันเป็นไงบ้างฮะเห็นได้ยัง ผมเรียนหุ้นส่วนนยสถานก,การณ์ของประเทศไทยไม่ทรงก็สุดจนกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเป็นการเคลื่อนไหวของพอบอเหล่าทัพตั้งแต่ช่วงก่อนเทศกาลสงการช่วงเทศกาลสงการเข้าสู่เทศกาลสงการแล้วเสร็จเนี่ยปรากฏว่าพอบอเหล่าทัพเงียบกริบ ทัก่อนหน้านี้เสรษฐาทวีสินได้ให้สัมภาษณ์นะครับกับผู้สื่อข่าวในประเทศฝรั่งเศสเรื่องของการรัฐปรหารว่าที่ผ่านมาถ้าพักเพื่อไทยเข้ามาบริหารเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะโดนยึดอํานาจหรือไม่ก็โดนยุบพักเศรษฐาทวีสินก็ยอมรับ นะครับว่าเขาไม่สามารถควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้พอไปถามสุทินคังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสุทินคังแสงก็ยอมรับเหมือนกันนะว่าคุมสถานการณ์เหล่านี้ไม่ได้พอไปถามผูม้บัญชาการทหารบกนะครับปรากฏผู้บัญชาการทหารบกปัดตอบเรื่องนี้เดินหนีเสถาท,ทวีสินก็พยายามเชิญผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะถึงสองครั้งไปพบทำเหมือนสมัยยิ่งลักษินวัต ก่อนการรัฐประหารและเหมือนสมัยทักษิณชินวัตรก่อนการรัฐประหารคือเรียกผู้จัาการอาหารบุกเข้าไปหาเข้าไปใกล้ตัวหลังจากที่เกิดกาข่าวการรัฐประหารอย่างต่อเนื่องประเด็นที่น่าสนใจระหว่างการเกิดเหตุการณ์รัฐประหารนะครับหรือก่อนการเกิดรัฐประหารในปี2549เปรียบเทียบกับปี2557นะครับและปี2517เหมือนกันอย่างกระแกกนะครับประการแรกทหารเกิดความไม่พอใจ รเรื่องการจัดซื้ออุปกรณ์งบประมาณของกองทัพนะครับสองฐานเคลื่อนไหวอย่างผิดปกติได้นะประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคือกองทัพเงียบปริบและเกมที่น่าสนใจคือมีการบีบให้มีการปรับนะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผมเรียนทุ้นส่วนตลอด92ปีที่ผ่านมาถ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเป็นพลเรือนเมื่อไหร่ โอกาสจะเกิดการรัฐประหารหนึ่งเกิดขึ้นได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แลยไม่ใช่เก้าสิบเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสมัยทักษิณน,นะก็โดนยึดอํานาจสมัยยิง่งนะรักษนะก็เป็นน้าตุีกลาหโหมโดนยึดอํานาจสุทินคลังแสงตอนนี้เริ่มเห็นอาการมวยมันออกอาการและชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก,ก็การซ้อมรบของทหารที่ซ้อมด้วยกระสุนจริงเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมเห็นทาหารเคลื่อนไหวรถถังโปรในช่วงสงการก่อนสงการหลังสงการทับเรือก็เป็นการปล่อยคลิปออกมาอย่างต่อเนื่องมันสะท้อนให้เห็นเหตุการณ์บางประการที่อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ทับเรือคราวนี้ที่คลิปที่ปล่อยออกมานี่แสบนะโจมตีเรือประมงนะครับไม่รู้ว่าใครที่เคยปราศัยเรื่องของเรือประมงว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่เอาเรือ ทำการสู้รบกันแล้วเรือดำน้ําต้องยกเลิกเขาใช้เรือประมงในการสู้รบกองทัพเรือเลยจัดให้โจมตีเรือประมงกองทัพเรือก็แสบเหมือนกันนะไม่ใช่ธรรมดาส่งสัญญาณทางการเมืองได้ดีนะครับสถานการณ์จากนี้ไปเนี่ยผมเรียนหุนส่วนนะนะอาจารย์วันชัยสอนสิริเมื่อก่อนหน้านี้ก็บอกโอ้ยเสถียรยู่ยาวเสถียรยู่ยาวอยย่ยาวแน่นอนไปไปมามาตอนนี้อาจารย์วันชัยก็ยอมรับเสาห้าแรงมีโอกาสที่เกิดการเปลี่ยนแปลงสูงใครก็ทัดทานไม่ได้นะครับโหนพิญโย นะก็พูดศาสตร์เดียวกันนะการเปลี่ยนแปลงรอบนี้มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงธรรมดาเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่และการเปลี่ยนแปลงยาวไปถึงองค์การบริหารส่วนท้องถิน่นอืมหมอดูเหล่านี้แม่นนะครับลองดูกันแล้วกันนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่สถานการณ์จนถึงกรณีผมเรียนหุ้นส่วนนะไม่ปกติอะไรก็เกิดขึ้นได้นะบ,บางคนถามว่าจะปฏิวัติใช้กําลังหรือไม่ใช้กําลังสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ นะมีการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของพิธาที่ถูกคำพิพากษาของศารลรัฐธรรมนูญนะครับและพาก,ก้าวไกลว่าล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระหมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและให้หยุดการกระทำและอยู่ในระหว่างการยื่นให้มีการฟ้องให้มีการยุบพักแต่เขายังคงเคลื่อนไหวอย,อย่างต่อเนื่องเนื่องและหน้าสาลอนกันอยู่ทั้งที่มีโทษ ถึงขั้นสูงสุดประหารชีวิตในขณะที่ทักษิณชินวัตรนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาทุจริตคอร์รัปชันในเวียดนามเข้าประหารชีวิตทักษิณโดนไป3คดีรับสารภาพว่าทุจริตจริงก็ออกมาหน้าระรื่นและยังไม่ยอมจ่ายเงินนะฮะเรื่องของ Exim Bank นะฮะที่ปปชได้ยื่นต่อกระทรวงกรคลังให้เรียกร้องความเสียหายไปยังทักษิณชินวัตร ตอนนี้เขากําลังหน้าลือนทั้งสองกรณีเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองและอีกกรณีหนึ่งถึงเรื่องของเงินดิจิทัลนะรปรากฏว่าปปชชี้แล้วนะครับว่าการกระกกทําดังกล่าวเนี่ยเป็นการเสี่ยงต่อการกระทําความผิดทั้งเป็นการทุจริตเชิงนโยบายนะครับทั้งผิดพรบวินัยการเงนนินกลางผิดทั้งพรบเงินตราแต่เขาก็ยืนยันจะทําให้จนได้นะครับผมเรียนทุนส่วนได้ไงเขาจนกระดานแล้วเขาแก้ปัญหาเศรษฐกิจกไม่ได้สภาวะเศรษฐกิจกเป็นไงฮะ ทักสินคิดเพื่อไทยทำเลือกเศรษฐาได้เป็นเสรษฐรนะครับปิดส,สวิตสามปอปิดสวิตสวคนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันเป็นไงบนะ้างฮะเห็นหรือยังผมเรียนหุ้นส่วนนยสถานการณ์ของประเทศไทยไม่สรงก็สุดจนกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จิบกิตวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขา้าโยโกโหกตุงมะาฮาวิราลงคอนวงชาวไทยถวายพระพรวารางคุณเกลงถวันสุราชายสูงเจือดจำคูณพระเจ้าแผ่นดิน สัการที่สิบทรงอุทิศเพื่อปวงประชาสืบสานงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูงพลังแห่งความรุ่งเรืองมีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองคุ้มครองปกปักรักษาแต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ผ่านการพระราชพิธีปรมราชาพิเศษ ครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธาเป็นพระบาทสมเด็จพระประมนทรรามาธิบดีศีสินมหาวัชราลงกรมหิศรภูมิพลราชวรางคูกิติสิริสม,มูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศราชวรโรดมบรมมาถาธบพิตร พระวชิระกล้าเจ้าอยู่หัวโไดช้ชพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญพระบุญญาธิการดังรมโพยพระาปาเมืมีน้ำชาทนไปรัศดรเดือดร้อนนละแหงหุนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา สัตย์จมพบเรียงไกรทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอา,าสาทรงเป็นกษัตริย์รวงใจของไทยประชาทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนักรา,าเหนือยิ่งสิ่งใด